สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้าเรือสองคนไม่มีตัวผูกเอาไว้ก่อนเดินเบี้ยค้ำสูงขึ้นไปจ้านำม้ากลับมาใช้งานกลางกระดานถอยโคนมาไล่เรือก่อนนะจ๊ะเดินโคนเปิดทางให้ขุนได้ยืนแทนอยากแลกม้าก็ให้กินเข้ามาแล้วใช้เม็ดกินตอบ ยืนตำแหน่งแทนเล็งโคนจากระยะไกลเผื่อเอาไว้เม็ดเลี้ยวบุกเข้ายึดตำแหน่งม้ามาเสิร์ฟถึงที่รับประทานล่ะครับต่อแลกละลายตัวหมากปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำรุกเอาทีเดินก่อนจ้องกินเบี้ยฟรีคืนบ้าง ได้จังหวะม้าเข้าเสริมทัพ เตรียมรุกจน พลาดอย่างแรงนี้ โคนฟรีหวานหวาน ขุนขึ้นไปรวมพวก ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า เบี้ยฟรีหวานหวาน มารับชมเกมกระดานที่สองกันต่อครับ กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า โคนขึ้นยึดตำแหน่งแท่นทาง ตานี้ไม่รุกฆาตเรือซะอย่างนั้น ห้าร้อยห้าสิบห้า เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ ไล่ม้าเพื่อกินเบี้ยริม ได้เปรียบสักหมากโคนแลกม้า หมากอ่อนซ้อนเรือนะจ๊ะ เรือแลกสองโคน กินเบี้ยริมไปก่อน ม้าดักทางออกขุน แลกเปิดทางให้เรือได้ใช้งาน ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ